เล็กกับเสียบขี้หมา หันมาเรียนม้วนวะ ขี้หมากรอบๆบ่เหรอ เอาเอาพาขี้หุ่นเพื่อนเอ็ดเอาเด้ หุ่นล้มแล้ว
โอ้หมาขี่ทิพย์เหรอ ลุกขึ้น
ไดโนเสาร์แสบ เต็มมือเนาะ
เรียนน้อยหนู
ชื่อชื่อ นาเล็กพาขี้หมา นาเล็กเมื่อยเหรอลูก
มาพี่มา
นาเล็กแก่แล้ว
ชื่อหมา มาจากไหนที่ทำไหม
นะคะ พาเสียบขี้
เจ้าหู
น้องน้ำหอมนอนน้องน้ำหอมเป็นหวัด น้องน้ำหอมเป็นหวัดเอาลูกเป็นขี้มูก ฝนตกอากาศเย็นน้องน้ำหอมเป็นหวัด
มือเดียว
อันนี้น้ำหอมครบเดือนดี น้ำหอมครบหนึ่งเดือนวันที่สิบ
โอ้
เก้าในกับน้ำทิพย์ก็ครบสองสองปีสองขวบ
ตกมา
เอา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 มาอะไร นาเล็กเราเป็นลมล่ะ เมื่อฝนนี่ละวันนี้ก็ดีแฟนกลับทางนี้นะตัวคู่มือ
มื้ออื่นจะไปถามมื้อนี้เขาไม่เปิด
เอา ขี่หมาจบจบทิพย์กันนั่งทางหน้าหรือลูกมาละโต๊กนาเล็กลมตามเด้
อืม
นี่แซบแซบกำลังเราไปซื้อแพมเพิร์สทาคุณยายคุณยายอาบน้ำแล้วกัน
ก็เดี๋ยว นักกอดแน่นเลยทิม
ทิพย์กับยานตกเนาะ โค้งพากันโค้งเอาไปเลย คุณยายอาบน้ำแล้วเลยอะ
เมื่อยวะ
เอาโต๊ะก็เล็กค่ะน้อง
ลงแล้วอะ
หุ่นญาติขี่ม้า หันมา
นั่งดีๆก็เอว เอว นั่งข้างหน้าค่ะตัวมาดิ
นั่งทางหน้า นาเล็กเป็นลมแล้วลูก นาเล็กหอบ มาพี่เต้ อะ บาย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 
บายบายก่อน
นางไอหรือฟ้าแดงนี่เหรอ
ป่าเด็ก
ผมลงไฟดีได้เนาะอันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่
มาเด้อเอาลงไปเด้อมาเด้อเราพาไปมูนอาหาร
นาเล็กเราเป็นฟ้าแดง วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเดือนนี้เด้อจ้าแฟนคลับจันเลอมีเวลาว่างมีโอกาสกลับแวะมาเที่ยวบุญบั้งไฟบ้านโพนเลยจ้ะ
เอาแล้ว
บุญบั้งไฟบ้านแสบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ โอ้ย สองมื้อ
เฮ้ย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 ตรงมาตรงมา
มีขบวนแห่
เมื่อยหลาพอละ
กับหมอลำมือจูดบ่เลย
อืม
มือจูดไฟมือจูนที่ยี่สิบแปด
ลำวง
ลำวงย้อนยุคอีละ
ทั้งสองลำหมอลำสิงกับลำวงหยอด
บ่ทั้งสองมือเลยบ่
เออมือเดี๋ยวละสองวง
โอ้ ซื้อนางไอ้เดี๋ยวฉันนางไอ้มูเลยนี่นางไอ้มูเลยนี่เสียบนี่
ตกวันละตกวันละตก
หาขี่มาแล้วแล้วเป็นผาแดงหรือนางไอ้ อาแสบบ๊ายบายก็ลุกไปซื้อแพมเพิร์สคุณยายอาบน้ำแล้วล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
พบกับแสบใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยิ้มหวาน ยิ้มเห็นฟันยิ้มกว้าง
ยิ้มสกองพี่เหลาเราไปยิ้มสนาเล็ก อ่า คุณยายไล่เหรอเด้อ
ปลายใหญ่
ขี้ฮอดแสบบอ
กดเจ็บ
<laughs> ไปแล้วค่ะ
มาเร็วๆ